กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Mo เอง Mo คิดว่าหลายคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องเคยดูการ์ตูน ซึ่งมีการ์ตูนอยู่เรื่องหนึ่งที่มีมานานและ Mo ก็ได้ดูมาหลายตอนมากๆ ซึ่งมันมีอยู่ตั้งแต่ที่ Mo ยังเป็นเด็กหรือแทบไม่เกิดด้วยซ้ำและเป็นหนึ่งในการ์ตูนระดับตำนาน เรื่องนั้นก็คือ Looney Tunes ตามชื่อคลิปนะครับ วันนี้ Mo จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของ Looney Tunes เอาล่ะ ก่อนเริ่ม ถ้า Mo ผิดพลาดประการใดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ จะไปอ่านทันทีเลย เอาล่ะ ก่อนอื่น เรามาพูดถึงประวัติของ Looney Tunes กันก่อน Looney Tunes เป็นภาพยนตร์เรื่องสั้นแอนิเมชันสัญชาติอเมริกา โดยผลิตโดยพี่ใหญ่ของเรานั่นเองอย่าง Warner Brothers Cartoon ที่ในอนาคตจะกลายเป็น Warner Brothers Animation ที่พวกเรารู้จักกัน ซึ่งผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึงปี หนึ่งเก้าหกเก้า ซึ่งขณะนั้นยังเป็นยุคทองแห่งการ์ตูนแอนิเมชันของสหรัฐ คือ Looney Tunes เนี่ยถ้าจะให้เปรียบเทียบมันจะคล้ายกับทีมอเวนเจอร์ที่ก่อนจะรวมทีมกันก็จะมีภาคแยกหรือซีรีส์แยกของตนเอง แล้วนำมารวมกันในเรื่องเดียว ซึ่ง Looney Tunes เนี่ยจะนำเสนอออกมาในรูปแบบนี้ หรือก็คือ Looney Tunes เนี่ยไม่ได้มีมาตั้งแต่ต้น แต่จะมีการสร้างซีรีส์แยกต่างๆ แล้วนำมารวบรวมกัน เอาล่ะ Mo แยกการเปลี่ยนแปลงของ Looney Tunes เนี่ยออกไปสามยุคหลักๆ เอาล่ะ ยุคแรกเป็นเป็นช่วงที่มีการฉายออกมาในรูปแบบของรายการโชว์ที่มีการนำตัวละครออกมาเล่นตลกพูดคุยเต้นรำ เริ่มมาที่ซีรีส์แรกของ list นี้เลยนั่นคือ The Bugs Bunny Show เอาจริงๆนะมันจะมีเรื่องก่อนหน้านี้อยู่ แต่ว่า Mo ไม่จัดมันอยู่ใน list นี้ เนื่องจากแบบมันเป็นเหมือนภาคแยกของตัวละครมันไม่ใช่การแบบมารวมทีมอะ Looney Tunes ในความหมายที่ Mo จัดนี้ก็คือแบบซีรีส์ที่นำตัวละครการ์ตูนหลายๆตัวเนี่ยมารวมกันในซีรีส์เดียว ช่วยเข้าใจกันหน่อยนะ ไปต่อกันเลย ซึ่งซีรีส์ The Bugs Bunny Show เนี่ยเดิมทีเป็นรายการเปิดตัวครึ่งชั่วโมงในช่วง prime time รายการเกี่ยวกับ เอ บี ซี ในช่วง หนึ่งเก้าหกศูนย์ นำเสนอการ์ตูน Looney Tunes ที่จะมีตัวละครหลักก็คือลูกรักอย่างบัคบันนี่ แล้วก็จะมีแดฟฟี่ดักและก็ตัวละครอื่นๆ ซึ่งซีรีส์แรกนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครน้อยมาก เอาล่ะ ต่อมาก็จะเป็น The Porky Pig Show เป็นแนวเดียวกับเรื่องที่ผ่านมาเลย แต่ว่าตัวละครหลักจะเปลี่ยนมาเป็นเจ้าหมูสีชมพูอย่าง Porky Pig ที่จะออกมาเล่นตลกพูดคุยร้องเพลงก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะ เอาล่ะ ถ้าเกิด Mo จะพูดก่อนนะว่า อาจจะคือเพื่อไม่ให้เป็นการที่ว่าคลิปจะยาวเกินไปหรือคุณผู้ชมนั้นเบื่อมากเกินไป ในเรื่องต้นๆเนี้ยมันจะมีแบบมันจะคล้ายกันมากก็คือมันจะนำเสนอออกมาคล้ายๆกันแทบจะทั้งหมดเลย เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมเบื่อเนี่ยถ้าถ้าเกิดเรื่องไหนเนี่ยที่ Mo ไม่อธิบายก็แปลว่าเรื่องนั้นมันคล้ายๆกันมันซ้ำกันนะ ก็ต่อมาก็จะเป็น The Roadrunner Show เป็นรายการทีวีจะเป็นการเล่นตลกแนว comedy ที่มีเนื้อหาคือการวิ่งไล่จับกันของเจ้านก The Flash อย่าง Roadrunner และเจ้าหมาป่า Wile E. Coyote ต่อมาก็จะเป็น The Bugs Bunny Show Roadrunner Hour ซึ่งเป็นซีรีส์ที่รวมกันระหว่าง The Bugs Bunny Show กับ The Roadrunner Show ต่อมาก็จะเป็น The Bugs Bunny Show ต่อมาอีกก็จะเป็น Merrie Melodies ที่จะเป็นซีรีส์ที่มีตอนครึ่งชั่วโมงโดยนำเสนอเรื่องสั้น สาม เรื่องจาก Looney Tunes และ Merrie Melodies ที่จะออกมาในรูปแบบถ้าเกิดแบบใครเคยดูวันพีซไหม จะมีบางตอนที่แบบวันไหนที่เขาทำไม่ทันเนี่ยเขาจะนำตัวละครออกมาพูดคุยอธิบายตอนที่ผ่านๆมาประมาณนั้นเลย ต่อมาก็จะเป็น The Bugs Bunny Roadrunner Hour ต่อต่อด้วยจะเป็น The Bugs Bunny Roadrunner Show ต่อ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 ด้วย The Sylvester and Tweety Daffy and Speedy Show <laughs> มันมันชื่อมันยาวจังเลยวะเนี่ย หลังๆมาชื่อมันจะเริ่มยาวนะ ถ้าโมอ่านผิดนี่ขออภัยจริงๆนะ มันยาวมากๆ ต่อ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 ด้วย The Bugs Bunny Looney Tunes Comedy Hour ต่อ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 พอ พอแล้วไม่ต้องต่อแล้ว โอเคนะ โอเคครับพี่ครับขอโทษครับ โอเค ต่อด้วย The The Bugs Bunny and Twitter Show แล้วก็ยังก็ยังเป็นแนวเดิมกับ The Bugs Bunny Show แล้วในที่สุดก็ได้รวมทีมกันสักที ซึ่งจะเป็น Looney Tunes เรื่องแรกก็คือ Looney Tunes on อ๋อเอ่อโมไม่รู้ออกเสียงไงนะ เดี๋ยวใช้พี่กูพี่ Google ไปแกแปลให้หน่อยกันนะ
Nickelodeon.
เนี่ยมันออกเสียงเงี้ยไม่รู้เรียกว่าอะไร ที่ฉายผ่าน
Nickelodeon.
โดยเฉพาะแล้วก็จบช่วงที่หนึ่งโอ้คือเพิ่งจบช่วงที่หนึ่งเนี่ย ขอกินน้ำแป๊บนะ คือชื่อแต่ละอันเนี่ยมันจะเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดอ่านผิดนี่ขออภัยจริงๆนะครับ ชื่อมันยาวมากเลยใน list เนี้ยที่โมเขียนมาเนี่ยมันยาวมากๆ เอาล่ะ มาลุยกันต่อในช่วงที่สอง ช่วงที่สองเนี่ยจะเหมือนจะมีการทำซีรีส์แยกอยู่เยอะหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นซีรีส์ที่นำตัวละครที่อยู่ในเครือของ Looney Tunes เนี่ยมารวมกัน สองถึงสี่ ตัว ก็เลยนับว่ามันเป็นซีรีส์ Looney Tunes เหมือนกันนะ โดยในช่วงนี้เนี่ยจะสร้างมาเพื่อเหมือนทำให้ผู้ชมที่รับชมแฟรนไชส์เนี้ยที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยจะเข้าใจถึงความสัมพันธ์ของตัวละครแนวต่างๆ ตัวละครต่างๆมากขึ้น อารมณ์แบบเหมือนการ reset จักรวาลของ ดี ซี ที่จะนำตัวละครเก่าๆเนี่ยมาเล่าใหม่ เพื่อทำให้ผู้ชมเนี่ยมีความสัมพันธ์แล้วก็เข้าใจอะไรต่างๆมากขึ้น เอาล่ะ ซึ่งจากในช่วงที่สองเนี่ยเราจะเริ่มกันที่ Merrie Melodies Starring Bugs Bunny and Friends ชื่อยาวดูเนี่ยเดิมทีเป็นซีรีส์ที่สร้างขึ้นเพื่อให้ตรงกับวันเกิดครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Bugs Bunny และเป็นการเปิดตัว Tiny Toons การผจญภัยซีรีส์นี้นำเสนอการ์ตูนจาก Looney Tunes Merrie Melodies ที่จะคล้ายกับเหมือนซีรีส์ Merrie Melodies ที่นำเอาตอนเก่าๆมาดูใหม่ แต่จะมีตอนใหม่ๆโผล่มาบ้าง โดยจะเน้นไปที่ลูกรักอย่างบัคบันนี่ก็นะ ลูกรักอะยังไงก็ดูออก ต่อมาจะเป็น Tiny Toon Adventure รายการนี้เป็นการติดตามการผจญภัยของกลุ่มตัวละครรุ่นเยาว์ที่เข้ามาเรียนที่ Acme University เพื่อเป็นตัวละครรุ่นต่อไปในซีรีส์ Looney Tunes ต่อมาจะเป็น Tasmanian ก็ตามชื่อนี้ครับ เป็นเรื่องราวสุดอลเวงของเจ้าหมา Tasmanian Devil หรือ Taz ที่เรารู้จักกัน ต่อมาจะเป็น The Plucky Duck Show เป็นภาคแยกสั้นๆของ Tiny Toon Adventure ที่มุ่งความสนใจไปที่ตัวละครใหม่อย่าง Plucky Duck เป็นหลัก คือประมาณว่าเป็นรุ่นต่อไปของ Daffy Duck แต่ดีแล้วที่ไม่เปลี่ยน แล้วก็มาถึง Looney Tunes ที่แทบจะสมบูรณ์เกือบที่สุดนะ จากเรื่องที่ผ่านมา ซึ่งโมก็น่าจะมีโอกาสได้ดูเรื่องนี้อยู่บ้าง แต่ตอนนี้ก็ยังนึกอยู่ ก็คือ Looney Tunes ตรงตัวเลยชื่อ Looney Tunes นั่นเอง แต่อันนี้จะไม่ได้มาจากพี่ใหญ่ของเราอย่าง Warner Brothers Animation แต่ว่าจะมาจากขวัญใจของผมนะ อย่าง Cartoon Network นั่นเอง ถ้าใครนึกไม่ออกก็จะมีฉายอยู่ในบูมแมลง ซึ่งฉายอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ด้วย เป็นการนำตัวการ์ตูนต่างๆ มาแสดงในเราจะค่อนข้างจำเวอร์ชันนี้เพราะว่ามันมันจะฉายอยู่ในบูมแมลงอะนะ แต่ถ้าใครไม่เห็นก็ลองไปดูในบูมแมลงอะไม่รู้ยังมีอยู่เปล่า แต่ได้มีอยู่นะตอนนี้อ่ะถือว่าก็เวอร์ชันนี้ถือเป็นเวอร์ชันที่เราคุ้นเคยกันเพราะว่ามันเป็น Looney Tunes แรกๆที่รวมทีมแล้วแบบเราให้เรานึกถึงได้นะ ต่อมาจะเป็น The Sylvester and Tweety Mystery ก็จะเป็นเรื่องราวเฉพาะของเจ้าแมวสีดำอย่างซิลเวสเตอร์ ไล่จับเจ้านกสีเหลืองอย่างทวิตตี้และคุณยายสุดใจดีที่ไม่รู้ว่ายายแกชื่ออะไร คือแบบภาคไทยก็เรียกแกแกรนนี่หรือคุณยายนี่แหละ ก็ประมาณแบบทอมแอนด์เจอรี่ในรูปแบบของ Looney Tunes นะนะ เอาล่ะ จบช่วงที่สองแล้ว เอาล่ะ หลังจากช่วงที่สองเนี่ย ช่วงที่สองเหมือนจะเป็นการอธิบายภาคแยกต่างๆของตัวละคร ซึ่งในช่วงที่สามเนี่ยได้เวลารวมทีมกันแบบจริงจังแล้วล่ะ เราได้ดูแบบเต็มร้อย มีแต่ Looney Tunes แบบเต็มรูปแบบ เราจะมาเริ่มกันที่อะไรแบบจิ๋วๆที่เรารู้จักกันดีเนี่ยอย่างแน่นอนอย่าง Baby Looney Tunes ที่หลายๆคนต้องเคยเห็นผ่านกันมาบ้าง ผ่านทางช่อง Cartoon Network ไม่ก็บูมแมลง ที่ตอนนี้เหมือนโมจะเคยพูดในคลิป Cartoon Network ว่าช่วงนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่มีเทรนด์ที่นำตัวการ์ตูนเก่าๆเนี่ยมาทำให้เป็นเด็ก แฮ่ๆขายของไงขายของ ต่อไปก็จะเป็น Duck Dodgers ที่เป็นซีรีส์แนววิทยาศาสตร์ เป็นแนวการ์ตูน ซึ่งมีตัวละคร Looney Tunes ในบทบาทสมมุติ โดยมีตัวละครอย่าง Daffy Duck เป็นนักบินอวกาศมั้งนะ แล้วก็มีตัวละครจาก Looney Tunes ต่างๆ เข้ามาประกอบด้วย ในเรื่องจะเป็นเหมือนแนวการเดินทางไปยังดาวต่างๆ กับเรื่องวุ่นๆบนยาน เดิมทีจะออกอากาศทางช่อง Cartoon Network แล้วก็จะมีการนำมาฉายซ้ำจนถึงช่องบูมแมลง แต่ตอนนี้ก็ว่าไม่น่าจะมีอยู่มั้ง เพราะว่าโมก็ไม่ค่อยเห็นนะ ต่อมาเรื่องนี้เนี่ยจะแตกต่างจากเรื่องที่ผ่านมาหน่อยโดยสิ้นเชิงเลยนะ คือ Lunatic Unleashed ที่ประมาณว่าเป็นจักรวาลภาคแยกของ Looney Tunes ซึ่ง setting จะอยู่ในช่วงที่โลกล่มสลายแล้ว แล้วผู้ตัวละคร Looney Tunes เนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นผู้กอบกู้โลกแทน แบบว่าพูดตรงๆก็คือแบบแฟรนไชส์เนี้ยอยากจะมีซีรีส์แอคชั่นเป็นของตนเองบ้าง เพราะว่าที่มันผ่านมาก็เป็นแนวของ comedy ซะหมดเลยนะ ก็เลยเกิดซีรีส์นี้ขึ้นมา ผมไม่แน่ใจว่ามีฉายอยู่ในไทยหรือเปล่านะ เพราะว่าแทบไม่เคยเห็นเลย ก็ถ้าใครเคยดูก็คอมเมนต์ได้นะ เพราะโมก็ไม่เคยดูเหมือนกัน ต่อมาจะเป็น Looney Tunes Show อันนี้จะเหมือนกับ Looney Tunes นั่นก็คือไม่ได้มาจากพี่ใหญ่ของเราอย่าง Warner Warner Animation อีกแล้ว แต่ว่ามาจากขวัญใจของผมอย่าง Cartoon Network นั่นก็คือถ้าใครนึกไม่ออกจะเป็นซีรีส์ที่ฉายผ่านบูมแมลง ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีฉายอยู่ แล้วก็เรื่องราวจะเป็นประมาณว่าเป็นเรื่องวุ่นๆที่ตัวละครหลักจะเป็นบัคบันนี่และก็แดฟฟี่ดักกับการใช้ชีวิตในเมืองที่มีเพื่อนบ้านเป็นตัวละครจาก Looney Tunes ซึ่งโมจะจำเรื่องนี้มากเพราะว่าฉายผ่านบูมแมลงที่ชอบนำมาฉายซ้ำอยู่นั่นแหละ แต่ต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ คือเป็นการนำตัวละครการ์ตูนต่างๆมาแสดงที่ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เล่ามากๆนะ เพราะว่ามันก็จะคล้ายกันแทบหมดเลย จะเป็นแนว comedy ทั้งหมดเลยนะ ได้แก่ New Looney Tunes ต่อด้วย Looney Tunes Cartoon แล้วก็ต่อด้วยการ์ตูนสำหรับเด็กอย่าง The Bugs Bunny Builder ที่เป็นการนำตัวละครบักบันนี่มาทำงานก่อสร้างกับเพื่อนๆรอบบ้านในเมืองลูนี่เบิร์กช่วยกันก่อสร้าง ช่วยกันทำงานทั้งทำลายและก็ก่อสร้างสิ่งต่างๆในเมือง และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอย่าง Tiny Toon University เป็นการกลับมาของ Tiny Toon แต่อันนี้เนี่ยโมขอไม่พูดอะไรมากนะ เพราะว่าโมยังไม่ได้ดูแล้วก็ไม่ได้ติดตามเลยเพราะว่าแต่ถ้าเกิดแบบถ้าใครอยากดูเรื่องนี้นะ ก็จะดูดูได้ผ่าน เอช บี โอ Go Max เท่านั้นนะ ตอนนี้เท่านั้นเลยมีแค่ เอช บี โอ Go Max ที่นำเรื่องนี้ออกมานะ ก็เพิ่งมาสดๆใหม่ๆร้อนๆเลย โอเค เอาล่ะ เรามาพูดคุยท้ายคลิปกันดีกว่านะ จริงๆ คลิปนี้เนี่ยโมกะจะลงเป็น Scooby-Doo and the Mystery Pub แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันน้อยมากๆ คือแบบตอนเขียนสคริปต์อะสคริปต์มันสั้นมากๆ ก็เลยกลัวว่ามันจะออกมาไม่ดี ก็เลยหันมาทำเรื่อง Looney Tunes แทน เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยได้รับชมแบบจุใจนานๆเลย เอาตรงๆนะคือสคริปต์เนี่ยมันยาวมากๆ ยาวใช้ได้เลย แบบชื่อเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยยาวมากๆ คือเบื้องหลังเนี่ยโมพูดผิดไปเกินสิบแน่นอน เกินสิบรอบแน่นอน แต่ก็ดีใจนะที่ทำออกมาได้สำเร็จ แล้วก็ขอขอบคุณคนที่ subscribe ด้วยนะ ไม่นึกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เลยแบบสิบ subscribe รู้สึกดีใจมากๆ ขอบคุณขอบคุณมากนะครับ เอาล่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้โมด้วยนะ ขอบคุณครับ bye ซึ่ง Looney Tunes เนี่ยจะนำเสนอสนับสนุนการติดตามการผจญภัย ผจญไทยผจญประเทศไทยผจญไทยอะไรวะเนี่ยผจญไทยวัดเจ้า พระเจ้าช่วยผจญไทย ต่อมาจะเป็น Tiny Toon Adventure รายการนี้เป็นการติดตามการผจญภัยของกลุ่มตัวละครการ์ตูนรุ่นเยาว์ที่ใหม่ใหม่คัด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 ใหม่เลย หลังจากช่วงที่สองเนี่ย เอาล่ะ หลังจากช่วงที่สอง